จะมาบอกนะคะว่าร่างทรงหรือม้าทรงเนี่ยสามารถปฏิบัติธรรมให้ ทำได้ปฏิบัติได้จริงๆนะ คือเราจะเป็นร่างทรงในแบบสร้างบารมีให้เต็มนะคะในแบบในแบบพระโพธิสัตว์ระดับกลางก็จะสามารถเป็นร่างทรงให้ท่านได้นะคะ คือใครที่แบบสนใจนะคะในเรื่องของร่างทรงเนี่ยสามารถพิสูจน์ได้ด้วยตนเองว่าจริงหรือไม่จริง เหมือนกับที่พระพุทธเจ้าบอกว่าใครอยากจะพิสูจน์ว่านรกสวรรค์มีจริงหรือไม่สามารถ ฝึกปฏิบัติแล้วพิสูจน์ได้ด้วยตนเองก็คือเข้าฌานสี่นะคะ แล้วก็ ใช้มโนมยิทธิในการท่องเที่ยวนะคะ หรือในสายของหลวงพ่อฤาษีลิงดำที่หลายๆคนที่แบบว่า อยากเห็นกับตาอยากพิสูจน์ก็ฝึกกันอย่างเงี้ยนะคะ ฉะนั้นใครที่อยากรู้ว่าร่างทรงมันมีจริงหรือเปล่า แล้วอาการที่แบบพระมาจับหรือว่าร่างทรงเข้าแล้วแบบว่าไม่มีสติไม่รู้เรื่องมีคนมาบังคับบัญชาปากพูดเอง มือทำเอง หรือว่าทรงแบบมีสติรู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้างเนี่ยมันเป็นยังไง บอกเลยนะว่าทุกคนสามารถฝึกและทำได้ แต่ว่าต้องเพิ่มบารมีแค่นั้นเอง ส่วนใครที่